สบายดี สบายดี อันนี้ก็คือแฮงงานลาวเนาะ อยู่ในไทย เป็นจั่งใดเนาะ การเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย อยู่ประเทศเพิ่น รู้สึกเป็นจั่งใดแน่เนาะ
เมื่อยแทบตาย
บ่าว โอ้ อันนี้คือแฮงงานลาวอยู่ในไทยเนาะ
ผู้ใดมักขอเงินบาทนะเนาะ จะได้เงินคนลำบากอะไรอยู่หรอก
โอ้ นี่คือแฮงงานลาวเนาะ อยู่ในไทย โอ้ ธรรมดาเด้อพี่น้อง เงินแต่ละบาทเนาะ บ่แม่นง่ายเด้อ
แม่นแหละ
โอ้
มาเด้อ อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อไทยนะ อยู่ลาวมันม่วนกว่า
อันนี้แฮงงานไทยเนาะ เข้างานน่าจะบ่าย 3 เนาะพี่น้อง เพิ่นเลิกงานก็น่าจะ โอ้ เกือบแจ้งเลยนะพี่น้อง แม่นบ่
แม่น แม่น แม่น
เกือบแจ้งเลยเนาะ โอ้ เฮ็ดงานค่อนข้างหนักหลาย ขออภัยเนาะ โอ้ นี่คือแฮงงานลาวเนาะ เพิ่นเฮ็ดงาน โอ้ โอ้ นี่คือแฮงงานลาว อ้ายเป็นจั่งใดเฮ็ดงานเนาะ
รู้
สึกเป็นจั่งใดเนาะ
รู้สึกเมื่อยๆ
โอ้ ธรรมดาเนาะ มันเป็นงานลาวในไทยเนาะ เป็นงานกลางคืน ก็คือบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงเนาะ อยู่ร้าน โอ้ โคตรลำบากเลยพี่น้อง งานค่อนข้างหนัก คันอยู่ร้านข้าวหมูแดง ก็ยอมใจพวกเพิ่นเนาะ เฮ็ดงานสู้ชีวิตขนาด ก็ลองได้เก็บร้าน เปิดร้านเนาะ ธรรมดา โอ้ หาเงิน บ่ได้กลับบ้านบ่บ่าว
ยังบ่ฮู้เนาะ
โอ้ เนาะ เพิ่นว่าเนาะ ค่อนข้างเพิ่นว่าจะเก็บเงินได้หลายซะก่อน วันหนึ่ง 300 กว่าบาท 400 กว่าบาทเนาะพี่น้อง โอ้ ชมวิวเบิ่งหน้าร้านเพิ่น อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านเพิ่น เป็นแรงงานลาวเนาะพี่น้อง ป๊าดโท้ เฮ็ดงานกลางคืนเนาะพี่น้อง งานค่อนข้างหนักเติบ โอ้ มีรถบรรทุกพร้อมเนาะพี่น้อง เข้าออกหน้าร้านเนาะ บ่าว เข้างานนี่ประมาณจักโมงหาจักโมงเนาะ
ประมาณ 4 โมงหา 5 โมงพู้นแหละเนาะ
ประมาณ 4 โมง 4 โมงเย็น หรือว่าบ่าย 3 บ่าย 3 ตอนเย็นเนาะ เลิกงานก็น่าจะ 5 โมงเช้าเนาะ คือว่าตี 5 6 โมงเช้าประมาณ นี่คือ บรรยากาศฮะ กราบสวัสดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ต่อ EP ต่อๆ ไปเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อ ฝากติดตาม